สวัสดีนะครับก็วันนี้อยากจะพูดคุยเรื่องเครื่องรีดนะครับ เครื่องทับหรือเครื่องสกรีนซับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมจะพูดเรื่องระบบ ลมนะครับ ก็คือเวลาเครื่องมันมีปัญหาเนี่ยเราจะ แก้ไขยังไงนะครับเผื่อหลาย ๆ ท่านเป็นความรู้นะครับ หลายคนใช้เครื่องแบบนี้หรือแบบอื่นก็เอาความรู้นี้ไปใช้ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมาอธิบายว่า เอ๊ะเวลามันมีปัญหาเนี่ย หน้าเตามัน มันลงไปแล้วมันไม่ขึ้น เนาะหรือมันไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยมันมันเพราะอะไรแล้วแล้วเราจะแก้ไขยังไงนะครับ จริงๆแก้ไขได้ไม่ยากนะถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจนิดหน่อย ต้องอธิบายก่อนว่าเครื่องหน้าตาแบบนี้ จริงๆแล้วเป็นเครื่องรีดแบบ pneumatic นะครับ pneumatic ไม่ใช่ไฮดรอลิกครับ หลายคนบางทีมาสอบถามกับผมอย่างเงี้ยก็บอกว่า เครื่องรีดไฮดรอลิกมันไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วมันเป็นระบบนิวเมติกนะครับระบบนิวเมติกเนี่ยก็คือเป็นการขับเคลื่อนกระบอกสูบด้วยลม สังเกตว่าเครื่องลักษณะนี้จะใช้ปั๊มลมนะครับ ถ้าเป็น ไฮดรอลิก จะเป็นการขับเคลื่อนกระบอกสูบด้วยน้ำมันนะครับ ก็จะไม่มีปั๊มลมนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปั๊มลมต้องเรียกว่านิวเมติกนะครับ ดังนั้นทำงานด้วยนิวเมติกนะครับ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่า เอ๊ะกดแล้วเนี่ยสมมุตินะครับ กดแล้วไม่ขึ้น กดแล้วไม่ลง อ่า มันเป็นที่อะไรนะครับ จริงๆแล้วเราก็ต้องมาดูก่อนว่า อ่า เครื่องเนี่ยมันมีสองอย่างนะครับ ใหญ่ๆ ก็คือหนึ่งระบบลมหรือนิวเมติกที่ไปบังคับกระบอกสูบเนาะ กับอย่างที่สองระบบไฟ ดังนั้นเนี่ยถ้ากดแล้วมันไม่ไม่กระดุกกระดิกเลย อ่า อย่างเงี้ยอาจจะเป็นที่ระบบไฟนะครับ แต่ ถ้ากดแล้วมันกระดุกกระดิก แต่มันไม่ลง ก็แสดงว่าอาจจะเป็นที่ระบบลม ถ้าเป็นระบบลมเนี่ย มันเป็นกระบอกสูบจริงนะครับ แต่เราต้องไปดูตั้งแต่ต้นทางก่อนนะครับ ตั้งแต่ต้นทางก็คือปั๊มลม ปั๊มลมเนี่ยก็จะมีที่ใช้กันหลักๆ ก็จะมีสองแบบนะครับ ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะเรียกว่าแบบแบบเงียบหรือว่า oil free ก็คือไม่มีน้ำมันนะครับ ก็คือมอเตอร์เนี่ยมันไป หมุนตรงในการผลิตลมเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องดูที่ปั๊มลมก่อน บางครั้งเนี่ยคือลมมันไม่ไปที่ ตัวเครื่องรีดเนาะเดี๋ยวเราก็ไปแก้ปัญหาที่เครื่องรีดมันก็มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อย่างแรกเนี่ยสิ่งที่ทุกคนใช้เครื่องรีดแบบนี้ควรจะทำต้องทำเลยนะทุกเช้าก่อนที่จะทำงานนะต้องปล่อยลมที่ถังก่อนนะครับ อ่า ปล่อยยังไงใต้ตูดใต้ตูดจะมีตัวปล่อยลมนะ ปล่อยลมหรือปล่อยน้ำนะครับ ต้องปล่อยลมก่อน นะ ถ้ามันมีลมอยู่ในนี้มันก็จะฟีดนะครับ แต่ในเวลาที่มันฟีดออกมาเนี่ย มันก็จะมีน้ำออกมาด้วยนะครับ ถามว่ามันมีน้ำเพราะอะไร เพราะว่า ในอากาศเราอะครับ มันมีความชื้นอยู่แล้ว เหมือนกับตอนเช้าๆที่มันมีน้ำค้างเนาะเกาะอยู่ตามรถหรือตามบ้านนะครับ ยิ่งถ้าช่วงฝนตก หน้าหนาวเนี่ยน้ำมันเยอะนะครับบางที่เชื่อไหมครับไม่เคยปล่อยลมเลยหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนหนึ่ง ในถังเนี่ยมีน้ำครึ่งถังปล่อยมานี่น้ำนองเต็มพื้นไปหมดเลยเนาะถามว่าแล้วอย่างเงี้ยปัญหาก็คือมันมีน้ำครึ่งถังแสดงว่าลมเนี่ยมันมีอยู่แค่ครึ่งถังฉะนั้นเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันก็ไม่มีลมไปกดนะครับจากที่มันจะมีลมเยอะๆไปกดไม่มีมีลมแค่ครึ่งถังไปกดแรงกดไม่ได้นะครับและก็ทำให้ปั๊มลมเนี่ยมันทำงานบ่อยเพราะว่ามันเหลือพื้นที่เก็บลมแค่ครึ่งถังนะครับดังนั้นเนี่ยทุกเช้านะครับก่อนจะเริ่มทำงานนะครับให้เราปล่อยลมตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราปล่อยลมออกมาเนี่ยน้ำจะออกมาด้วยแล้วระหว่างวันเนี่ยปั๊มลมก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอันนี้คือปั๊มลมแบบเงียบนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือกรองอากาศนะครับอันนี้ก็คือถอดออกมาคล้ายๆกรองกรองรถยนต์นะก็คือถอดออกมาแล้วเราก็ข้างในจะมีไส้กรองพอดีนี้มันบี้หน่อยอ่าข้างในจะมีไส้กรองนะครับอันนี้ก็ผมแนะนำสักเดือนละครั้งก็ได้นะก็เอามาเป่าลมหน่อยเป่าลม เป่าลมไปนะครับ นะเป่าลมทำความสะอาดแล้วเราเก็บเข้าไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโรงงานเราเศษผ้าเศษฝุ่นต่างๆนะครับมันเข้าไปติดในนี้ พอมันเข้าไปติดในนี้อากาศมันเข้าเข้าไปในปั๊มลมไม่ได้ก็คือมันตันน่ะว่าง่ายๆดังนั้นเนี่ยพอมันตันลมก็เข้าไม่ได้อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันหลักๆถ้าของรุ่นนี้ก็คือสองอย่างนะครับที่ควรจะต้องดูแต่ยังมีปั๊มลมอีกแบบนึงนะแบบนี้จริงๆเขาเรียกแบบโรตารี่บ้างอะไรบ้างนะครับอ่า อันนี้ก็อธิบายง่ายๆว่านะมันจะมีลูกสูบเหมือนเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วกันจริงๆก็การทำงานคล้ายๆกันนะครับแต่แบบนี้มันเหมือนเครื่องยนต์ฉะนั้นมันจะมีน้ำมันอยู่ ในเครื่องนะครับมันจะมีตาน้ำมันตรงนี้นะต้องมีน้ำมันอยู่นะครับอย่าให้น้ำมันแห้งประมาณครึ่งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นแบบนี้ก็ต้องหมั่นคอยตรวจดูน้ำมันถ้าน้ำมันมันแห้งเลยนะครับ สูบมันก็จะติดขัดนะอันนี้ เพิ่มเติมก็คือว่าต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผมเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับประมาณนักสามเดือนแล้วแต่ปริมาณการใช้ของเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยถ้าเป็นแบบนี้นะนะส่วนอย่างอื่นก็คล้ายๆกันต้องถ่ายน้ำนะขอทุกวันเลยนะเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เครื่องมีปัญหาเลยนะครับพอปั๊มลมแล้วลมมันไปไหนต่ออ่าดูจากสายลมนะครับสายลมลมมันไปไหนต่อไปที่ตัวนี้นะครับภาษาศัพท์เป็นทางการเรียกว่า regular valve แต่ผมเรียกว่าวาล์วปรับความดันแล้วกันแล้วก็วาล์ว ดักน้ำนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเขาเรียกว่าดักน้ำไอ้กระบวยเนี้ยกระบวยแรกเนี่ย เออมันเป็นตัวดักน้ำนะดังนั้นเนี่ยปกติแล้วมันจะว่างเปล่าอ่านี่จะได้ยินเสียงนะ อันนี้คือปล่อยปล่อยน้ำออกมา ถ้าเครื่องใหม่มันก็จะว่างเปล่านะแต่พอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยสามวันห้าวันหกวันเนี่ยตัวนี้มันจะดักน้ำเอาไว้ดังนั้นแล้วเราต้องปล่อยน้ำนะครับ อ่าปล่อยน้ำออกมาเอาแก้วมาลองก็ได้นะถ้าเราปล่อยบ่อยเนี่ยมันก็จะไม่เยอะนะแต่ถ้าเรานานๆปล่อยทีบางทีขึ้นมาเยอะเลยพอตัวที่สองนะครับก็คือมันจะผ่านตัวนี้นะครับเรียกว่าเกจวัดลมนะครับโดยที่จะมีตัวข้างบนนี้เป็นตัวปรับนะครับก็คือปรับให้แรงลมมันเยอะหรือแรงลมมันน้อยกดแน่นกดเบาก็คือตัวนี้นะครับตัวที่สามของตัวนี้อันนี้เป็นตัวเติมน้ำมันหล่อลื่นนะครับก็คือเหมือน auto lube มอเตอร์ไซค์สองจังหวะนะก็คือมันจะต้องเติมน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปนะครับมันจะเติมเข้าไปทีละนิดนิดนิดมันมีตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะให้มันเติมน้ำมันเยอะหรือน้อยเนี่ยเราปรับตรงนี้ได้แต่โดยปกติแล้วไม่ต้องไปปรับมันแต่น้ำมันกว่าจะหมดนานนะครับเป็นปีสองปีถ้าถ้ามันหมดเราก็แกะตัวนี้ออกมามาเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันอะไรนะครับบางคนก็บอกน้ำมันไฮดรอลิกบ้างไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะน้ำมันไฮดรอลิกคือน้ำมันที่ไปขับเครื่องกระบอกสูบของระบบไฮดรอลิกนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มันไม่ได้ไปขับเคลื่อนกระบอกสูบนะอันนี้มันไปหล่อลื่นก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับเบอร์ประมาณ วี จี สามสิบสอง นะครับประมาณนั้นนะครับเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะ ตัวนี้ผ่านไปแล้วนะ โอเคลมมันไปไหนต่อ มันเข้าไปเข้าไปไปที่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นพระเอกนะกระบอกสูบขึ้นหรือกระบอกสูบลงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวสั่งการนะเรียกว่าสวิตช์ลมก็ได้นะเรียกว่าวาล์วลมก็ได้เดี๋ยว ผมจะมาอธิบายให้ให้ฟังว่าตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับโอเค พอเสร็จแล้วผมเปิดฝามาให้ดู ก็คือสังเกตว่าลมมันผ่านจากสวิตช์ลมตัวนี้แล้วนะครับคราวนี้จะเข้ากระบอกสูบแล้วก็คือตรงนี้สองเส้นนะเข้ามานี่นะครับ นะแล้วก็มาเข้ากระบอกสูบนะครับอ่ามองเห็นไหมกระบอกสูบก็คือมีมีบนกับล่างก็คือเข้าบนกับเข้าล่างนะโอเค จริงๆระบบระบบลมเนี่ยนิวเมติกที่มันขับเคลื่อนหน้าเตาเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต วาดให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะ โอเค อ่ะ อ่ะ อันนี้คือพระเอกของเรานะคือตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่กระบอกสูบนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ก็คือลมมันเข้ามานะ แล้วมันจะมาที่ช่องนี้นะครับสังเกตว่าจะมีช่องนี้กับช่องนี้นะครับ สถานะปกติเนี่ยก็คือลมมันเข้ามานะครับแล้วมันจะเข้าที่ด้านล่างของกระบอกสูบนะครับ เข้าข้างล่างนี้นะครับทำเวลามันยกตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ลมเนี่ยออกมาทางนี้นะ แล้วก็วิ่งออกไปนะครับอ่าวิ่งออกไปทางนี้นะวิ่งกลับมาออกที่ไอตัวตัวพระเอกของเรานะครับ เมื่อไหร่ที่มีการกดสวิตช์นะครับอันนี้คือสัญลักษณ์กดนะกดสวิตช์เข้าไปนะครับ ตัวนี้ตำแหน่งนี้มันจะเลื่อนมาแทนนะครับเลื่อนมาแทนช่องนี้นะดังนั้นเนี่ยลมพอเข้าทางนี้นะครับมันจะวิ่งไปที่ข้างบน วิ่งไปที่ข้างบนนะครับ แล้วมันก็จะดันกระบอกสูบเนี่ยเคลื่อนลงไปข้างล่างลมจากข้างล่างเนี่ยมันจะวิ่งกลับมานะครับแล้วมาออกตรงนี้นะมาออกตรงที่ตัวไอ้พระเอกของเรานะสวิตช์ลมตัวนี้นะครับฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวบังคับให้ลมไปนะครับแล้วก็ลมกลับฉะนั้นเนี่ย ถามว่ากระบอกสูบขึ้นหรือลงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวสั่งงานทั้งหมดนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับคำถามคือถ้ากระบอกสูบไม่ขึ้นไม่ลงสมมุตินะสมมุติ กดลงไป สมมติมันนับถึงเวลาแล้วมันไม่ขึ้น อ่านั่นแหละมันไม่ขึ้นนะ เป็นที่อะไรนะครับ อย่างแรกเลย ก็ต้องลองที่ตัวนี้นะครับพระเอกของเราสวิตช์ลมนะแล้วต้องทำยังไงต้องถอดออกมาล้างนะครับผมก็ถอดออกมานะครับก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมล้างด้วยโซล่านะอันนี้คือน้ำมันโซล่านะครับหรือน้ำมันดีเซลนะก็ ถอดออกมานะครับ อันนี้อันนี้คือตัวไฟนะครับตัวที่มันสั่งการให้ข้างในมันเคลื่อนที่นะครับอ่าตัวไฟตัวไฟไม่ต้องไปล้างนะ ล้างเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ ถอดมันออกมานะครับ ถามว่าตัวนี้จะต้องถอดล้างเมื่อไหร่ ก็คือเมื่อที่หน้าเตามันอาจจะขึ้นลงแล้วเริ่มติดขัดมีปัญหากดแล้วไม่ขึ้นกดแล้วไม่ลงนะครับก็คืออาจจะต้องถอดตัวนี้ล้างนะครับถามว่า เร็วช้าแค่ไหนขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบหลายอย่างขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศด้วยนะครับว่า ตัวนี้มันจะสกปรก เมื่อไหร่นะครับ พอเราถอดออกมาเนี่ย จะมีสปริงนะครับแล้วก็มันจะมีลูกสูบนะครับอ่าเห็นไหม นะ ดูดีๆนะครับ อ่านี่ นะ ตัวนี้อ่านี่ไงเห็นป่ะเห็นไหม เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เคลื่อนอยู่ข้างในนะ วิ่งเปลี่ยนทิศทางลมนะครับสลับให้ลมมันมาที่ข้างล่างของกระบอกสูบเพื่อให้กระบอกสูบยกตัวขึ้นสลับให้ไปข้างบนของกระบอกสูบเพื่อให้กระบอกสูบดันตัวลงดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะเคลื่อนไปมาสังเกตนี่ เนี่ยจะมีเหนียวเหนียวนะเหนียวเหนียวเหมือนขี้มูกเนี่ย นะเต็มเลยนะอันนี้อันนี้อันนี้ยังน้อยนะอันนี้น้อยมากแล้วมันก็ทำให้มันมันหนืดอ่ะมันก็เคลื่อนตัวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเคลื่อนตัวอยู่ในนี้นะเราก็ใส่ เข้าไป เอาโซล่า แล้วก็แปรง นะเอา ขี้มูกอ่ะหรือผมผมเรียกขี้มูกก็ดูไม่ดีนะเอาเมือกมันเมือกมันแล้วกันความหนืดความสกปรกความ ความฝุ่นต่างๆเนอะล้างรูด้วยล้างรูด้วย ล้างรูด้วย อ่า เราก็ล้างไปนะ เนี่ยเอี่ยมนะดูดิเห็นไหม นะเอี่ยมเลยเห็นไหมแล้วเราก็เอาผ้าเช็ดนะ ผ้าเช็ดหน่อย ก็อ่าโอเคล้างเสร็จแล้วนะครับจริงๆแล้วเราก็เอาลมเป่าหน่อยก็ได้นะ อ่า ก่อนเราประกอบก็โซแนกหน่อย นะ อ่า ให้มันลื่นๆหน่อยแล้วเราก็ประกอบลงไป นะ เป็นไงโอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมมาทำต่อเอง นะความรู้นะในการทำความสะอาดตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้จะติดขัดกันเยอะนะครับว่ากระบอกสูบไม่เคลื่อนตัวเนี่ยจริงๆเพราะตัวนี้เลยนะครับฝากทุกท่านนะครับให้ ทำความสะอาดหน่อยเพราะหลายท่านก็พอไม่รู้อย่างเงี้ยก็ซื้อเปลี่ยนตัวนึงก็หลายบาทอยู่ถ้าล้างเองได้เนี่ยก็เสียเงินไม่กี่บาทโอเค ก็ระบบลมนิวเมติกจริงๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับฝากดูแลกันด้วยนะครับเพราะว่าส่วนมากปัญหาที่เกี่ยวกับระบบลมหรือนิวเมติกเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพวกความชื้นนะครับฝุ่นสิ่งสกปรกต่างๆนะครับโอเคเนาะวันนี้พอได้ความรู้กันนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับทีมงาน INKSPA นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ